พุทธธรรมกฎแห่งกรรม ในเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมขึ้นเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เพื่อที่จะนอบน้อม เฝ้าทูลถาม ทำอีกครั้งหนึ่งตามที่ยังสงสัยอยู่ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา หนูกลับไปแล้ว แต่หนูก็ นึกขึ้นมาได้ว่า หนูรู้แล้วว่า พระอาจารย์ องค์นั้น ท่านสร้างบารมีด้วยการบันทึกเสียงเผยแผ่ธรรม หนู ก็เช่นเดียวกัน หนูก็สร้างบารมีด้วยการ บันทึกเสียงเผยแผ่ธรรม ที่น้อมนำมาจากพระพุทธองค์ เสียงแจ้วแจ้วเหมือนนกแก้วนกขุนทอง ประกาศธรรม ก้องโลกจักรวาล แต่ทีนี้หนูสงสัยว่า แล้วหลวงพ่อพระอาจารย์ของหนูล่ะเจ้าคะ ท่าน ไม่ได้บันทึกเสียงเผยแผ่ธรรม แต่ท่าน เป็นผู้ขัดเกลา ทุกคำพูดหรือธรรมที่หนูแสดง ถ้าเกิดหนู พูดภาษามนุษย์ที่ไม่ถูกต้องคำใดคำหนึ่ง ท่านก็จะคอยสอนคอยบอก หรือคอยตัดต่อ คำพูดที่พูดผิดนั้นให้หนู เปรียบเสมือน เป็นผู้คัดกรอง ธรรมที่หนูน้อมนำมาแสดง ให้ถูกต้อง ดีงาม อีกระดับหนึ่งนะเจ้าค่ะ และท่านก็เป็นคน ที่คอยทำคลิปธรรมะเผยแผ่ ให้กับหนู แล้ว อานิสงส์ของหลวงพ่อพระอาจารย์ ท่านจะได้อะไรหรือเจ้าคะ ในสิ่งที่ท่านทำ ขอพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจฟังให้ดี ฟังแล้ว ก็พิจารณา ให้เข้าใจถึงธรรมนี้อย่างแท้จริง แล้วจึงค่อยนำไปเผยแผ่ พระยาธรรมเอ่ย หลวงพ่อพระอาจารย์ของลูกนั้น เป็นผู้ที่สร้างสังสมบารมี เพื่อจะกลับมาตรัสรู้ ในอนาคตข้างหน้า เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกหนึ่งพระองค์ ฉะนั้นการเกิดมาในคราวครั้งนี้ เกิดมา เพื่อที่จะมาดูแล การเผยแผ่ธรรม ของลูกในภาคพื้นของมนุษย์โลก และในภาค ของทิพย์นั้น จิตของท่านก็ยังคงดูแล อยู่ตลอดทั่วโลกจักรวาล ดูแลการเผยแผ่ธรรมขับเคลื่อนธรรม ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันนี้ เพื่อขับเคลื่อนไปในทิศทาง ที่ดี เพื่อขับเคลื่อนไปได้ในทุกที่ทุกแห่งหน ช่วยลูกนั้น ในการเผยแผ่ธรรม เพื่ออานิสงส์ผลบุญ ในการเป็นผู้ดูแล การขับเคลื่อนธรรมในคราวครั้งนี้ จะได้เป็นอานิสงส์เป็นเหตุเป็นปัจจัย ไปค้ำหนุน เมื่อท่านกลับมาตรัสรู้ ให้ธรรมในยุคนั้นก็ขับเคลื่อนไปได้ดี เช่นเดียวกัน การที่ท่านเป็นผู้ ขัดเกลาธรรมที่ลูกน้อมนำลงมาอีกระดับหนึ่ง เพราะลูกนั้น ไม่ค่อยจะคล่องกับภาษา ไม่ค่อยจะรู้จักกับโลกดีสักเท่าไหร่ ท่านคอยเป็นผู้คัดกรองขัดเกลา เพื่อที่จะให้ธรรมสมบูรณ์ ขึ้นมาอย่างแท้จริง ก็เพื่อในอนาคตต่อไปในภายภาคหน้า ท่านมาตรัสรู้ จะได้ บรรลุถึงแก่นธรรมที่ถูกต้องอย่างแท้จริงได้โดยเร็วไว และสามารถ ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ รวมถึง การที่ท่านนั้นช่วยเผยแผ่ธรรมออกไปให้กว้างไกล ก็เพื่อให้ดวงจิตทั้งหลาย ที่จะต้องมาเกิด ในยุคที่ท่านมาตรัสรู้ ได้พากันมา สร้างสั่งสมบารมีไว้รอรอบร่วมกันกับท่าน พระยาธรรมเอ่ย พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ก็จะมีดวงจิต ที่เป็นกลุ่มดวงจิต ที่มีบุญสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องกันมายาวนาน ที่จะมาบรรลุธรรมในยุคที่ตนนั้นตรัสรู้ ฉะนั้นหลวงพ่อพระอาจารย์ของลูกก็เช่นเดียวกัน ท่านก็ต้องมา เพื่อที่จะสร้างบารมีในหลายรูปแบบหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่ง มีอานิสงส์มากมายและมีเหตุมากมายที่ท่านได้มาทำมาสร้างในคราวครั้งนี้ อาจจะนำมากล่าวไม่ถ้วนไม่ครบถึงอานิสงส์เหล่านั้นด้วยซ้ำไป จะกล่าวแต่เพียงอานิสงส์หลักๆเท่านั้น ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ท่านได้มา เกิดในคราวครั้งนี้ในภพชาตินี้ เพื่อรอการมาของลูก รอการอุบัติบังเกิดของลูกในคราวครั้งนี้ และท่านก็จะขับเคลื่อน ในภาคพื้นของมนุษย์โลกในกายา ขับเคลื่อน ในกายทิพย์ในภาคส่วนของโลกทิพย์ ช่วยลูกเผยแผ่ธรรม เพราะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ไปแล้วนั้น เช่นเรานี้ จะไม่กลับมาขับเคลื่อนสิ่งใดในวัฏสงสารนี้ นอกจากแผ่พลังพุทธบารมีกลับมา แสดงธรรมกลับคืนมา ให้ธรรมเหล่านั้น ยังคงได้เกิดประโยชน์ให้กับดวงจิตทั้งหลายในวัฏสงสารเท่านั้น ลูกจึงเป็นผู้นำธรรมกลับคืนสู่วัฏสงสาร หลวงพ่อพระอาจารย์ทั้งภาคกายทิพย์และกายหยาบ จึงเป็นผู้ช่วยขับเคลื่อนธรรมเหล่านั้น เพื่อสั่งสมบารมีในการตรัสรู้ เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม ทุกคนย่อมมีเหตุที่ไปและที่มาของตนเป็นธรรมดา ทุกคนย่อมเกิดขึ้นมา ตามหน้าที่ของตนเป็นแน่แท้ เพียงแต่ใครจะหาหน้าที่ของตนเจอแล้วหรือยังเท่านั้นล่ะพระยาธรรม และการอุบัติบังเกิดขึ้นของลูกนั้น ก็ยังมีดวงจิตเยอะแยะมากมายเลยลูก ที่ต่างก็อธิษฐานมาเพื่อทำหน้าที่แต่ละหน้าที่ของตน เขาจะมาเมื่อถึงเวลาลูกเอ๋ย ทุกสิ่งจะค่อยๆขับเคลื่อนไป พระยาธรรมเอ๋ย อานิสงส์ที่จะก่อเกิดแก่หลวงพ่อพระอาจารย์ของลูกนั้น ย่อมมีหลาย มีหลายสิ่งหลายอย่างหลายเหตุหลายปัจจัย เช่นดังที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น และบางส่วนที่ยังไม่ได้กล่าวไปด้วย แต่จะกล่าวเอาไว้แต่เพียงเฉพาะ สิ่งที่เป็น อานิสงส์หลักๆคือสิ่งที่จะช่วยให้กลับมาตรัสรู้สำเร็จได้ในอนาคต เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกหนึ่งพระองค์ สืบต่อจาก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันนี้ เช่นนี้แหละพระยาธรรม และองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ต่อไป ที่จะมาบังเกิดขึ้นบนโลกนี้ ก็ยังต้องสร้างสังสมบารมี ไว้เพื่อที่จะมา ตรัสรู้อยู่ จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่จะต้องช่วยเหลือ การเผยแผ่ธรรมเพื่อเป็นอานิสงส์แก่ดวงจิตของตน เมื่อตนนั้น กลับสู่ ภพสุดท้ายเกิดคืนสู่โลกใบนี้ ก็จะได้มีหนทางที่วางแบบเอาไว้แล้ว ทุกสิ่งและทุกอย่างจะเป็นไปตามสิ่งที่ทุกคนได้ทำไว้ ฉะนั้นใครปรารถนาให้ชีวิตตนเป็นไปในรูปแบบใด ก็จงหมั่นสร้างหมั่นทำเหตุของตน ให้เป็นไปในทิศทางในรูปแบบนั้นๆกันเถิดพระยาธรรม
สาธุเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา แสดงว่าหลวงพ่อพระอาจารย์ของหนูนั้น ท่าน จะต้อง ช่วยหนูเผยแผ่ธรรม เพื่อที่ การเผยแผ่ธรรมในคราวครั้งนี้ จะได้ กึกก้องโลกและอานิสงส์เหล่านี้ จะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ท่านมาตรัสรู้ได้ ในอนาคต พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ต้องสั่งสมบารมีของตนเอาไว้จนเต็ม จึงกลับมา ตรัสรู้ได้ ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พอลูกกลับไป ถึงที่โลกมนุษย์แล้ว ก็ได้มาคิดว่า แล้วหลวงพ่อพระอาจารย์ ท่านช่วยลูก คัดกรอง ธรรมที่แสดงออกไป ให้ดีงาม และให้ถูกต้อง ให้เผยแผ่ธรรมออกไปได้ ถ้าไม่มีหลวงพ่อพระอาจารย์ ลูกก็เผยแผ่ธรรม ไม่ได้เลย เพราะว่า ลูกทำไม่เป็นเลยเจ้าค่ะ ในการทำคลิปธรรมะ และการเผยแผ่ ลูกก็เลยกลับมา เฝ้าทูลถาม เพื่อไขข้อข้องใจของลูกเอง ตอนนี้ ลูกเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา แสดงว่า หลวงพ่อพระอาจารย์นั้น ท่านจะต้องเป็น ฝ่ายพระสงฆ์ ที่ช่วยลูกเผยแผ่ธรรม เพราะว่าลูกเป็นเพียงแค่ แม่ชีในกายของมนุษย์ ที่ผู้คนพบเห็นนะเจ้าค่ะ อย่างนั้นหรือเจ้าคะ
ถูกต้องแล้วล่ะพระยาธรรม ก็จะต้องเป็นไป ตามเหตุปัจจัยที่สมควรละลูก จะต้องมีพระสงฆ์เป็นผู้นำการเผยแผ่ธรรมจึงดำเนินไป และหลวงพ่อพระอาจารย์ของลูกนั้น ก็คือผู้ที่ ถึงพร้อมด้วยบารมีในการที่จะนำพา การขับเคลื่อนแล้ว ลูกก็จงทำหน้าที่ของตนไป หลวงพ่อพระอาจารย์ก็ทำหน้าที่ของตนไป ดวงจิตทั้งหลาย ที่ตั้งใจว่า จะมาช่วยในการเผยแผ่ธรรมในกึ่งพุทธกาลเพื่อสร้างบารมีของตน ในรูปแบบต่างๆก็จะมา ทำหน้าที่ของแต่ละคน ทุกคนเพียรทำหน้าที่ของตนให้ดี ทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ แล้วธรรม ก็จะขับเคลื่อนไปเอง พระธรรมนี้ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง พระธรรมนี้เกิดขึ้นเพื่อให้ทุกดวงจิต ได้น้อมมา เพื่อสร้างความดีแก่ตน การเผยแผ่ออกไปก็เพื่อสร้างความดีแก่ตน ทุกคนที่น้อมธรรมนี้สู่ตนและสร้างบารมีด้วยธรรมเหล่านี้ ย่อมจะถึงซึ่งความพ้นทุกข์ นั่นจะเป็นประโยชน์อันสูงสุดแก่ตน ธรรมทั้งหลายที่แสดงไป จึงไม่มีใครเป็นใหญ่ จึงไม่มีใครเป็นเจ้าของ ทุกคนสามารถน้อมเอาธรรมเหล่านี้ไปสร้างบารมีแก่ตน เพื่อความหลุดพ้นและไม่ใช่น้อมไปเพื่อให้ตนเป็นใหญ่ แต่เพื่อให้สลายความเป็นใหญ่ของตนนั้นให้หมดเสียเพื่อเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ฉะนั้นใครจะเป็นผู้นำธรรมไป ก็ว่างเปล่า ไม่มีตัวตน ดีที่สุดแล้วลูก ใครจะเป็นผู้ขับเคลื่อนเผยแผ่ธรรม ก็ว่างเปล่าดีที่สุดแล้วลูก ใครจะเป็นผู้เข้ามาน้อมฟังธรรมประพฤติปฏิบัติเก่งเพียงใดแล้วก็ว่างเปล่า ดีที่สุดแล้วลูก ทุกคนจะมา หนุนนำพระธรรมนี้ให้ขับเคลื่อนไป เพื่อการสร้างบารมีของตนเท่านั้น ใครจะถวายอะไรจะสร้างอะไร จะถวายปัจจัยมากน้อยเพียงใด ก็เพื่อการสร้างบารมีของตนทั้งนั้น ไม่มีตัวมีตนในพระธรรมนี้ ลูกทั้งหลาย จึงสามารถได้ประโยชน์จากพระธรรมอย่างสูงสุดอย่างแท้จริง เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม พอจะเข้าใจบ้างแล้วหรืออย่างเรา
สาธุเจ้าค่ะ ลูกทั้งหลายพอจะเข้าใจพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะพยายามตรึกตรองให้เข้าใจ ในทุกสิ่งที่พระองค์ทรงชี้ทางบอกทางมา ให้ลูกทั้งหลายได้ปฏิบัติตาม ลูกนั้น จะพยายามทำในสิ่งที่เป็นหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็เผยแผ่ไป และรู้อานิสงส์แห่งตน รวมถึงสลายความเป็นตัวตน ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาลูกนะเจ้าค่ะ ลูกต้องกราบขอลาจริงๆแล้วล่ะเจ้าค่ะ ไว้วันพรุ่งนี้จะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ